สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเด็ดยอดพริก หรือว่าตัดยอดพริกกันนะครับ หลังจากที่เราลงปลูกไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ต้นพริกก็สูงประมาณ สิบห้าเซนนะครับ เราก็จะทำการเด็ดยอดพริก หรือว่าตัดยอดพริกนะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ จะเด็ดก็ได้ จะเอากรรไกรตัดก็ได้นะครับ เหตุผลที่เราตัดนะครับ ก็เพื่อให้ต้นพริกนะครับ แตกกิ่งแตกแขนงออกมาเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะใช้กรรไกรตัดนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ตัดเลยนะครับ ทีนี้เขาก็จะแตกกิ่งแตกแขนงขึ้นมาใหม่นะครับเราจะเด็ดก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก นี่นะครับ นี่ก็ใช้กรรไกรก็ได้ ตัดเลยนะครับ เราไม่ต้องว่า กลัวต้นพริกจะตายนะครับ เพราะยังไงเขาก็แตกยอดแตกกิ่งแตกแขนงขึ้นมาใหม่นะครับเนี่ยนะครับ ตัดไปเลย จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอเราตัดเสร็จนะครับ เราก็จะให้ปุ๋ยนะครับ เป็น ปุ๋ยเม็ดสูตรเสมอนะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นสูตร สิบห้า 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 นะครับ ใส่หลุมละ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ใส่ฮอร์โมนนะครับ ฉีดพ่นฮอร์โมนทางใบนะครับ ก็มีมากมายหลายยี่ห้อนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชม หาซื้อได้นะครับ ตามร้านเคมีเกษตรทั่วไปนะครับ บอกเขาว่า ฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนฉีดพ่นทางใบนะครับ เขาก็จะจัดให้นะครับ อันนี้ผมปลูกหลุมละ สองต้นนะครับ ปลูกเป็นแถวคู่นะครับ ปลูกแถวคู่ ความห่างก็ ห้าสิบคูณห้าสิบเซนนะครับ ส่วนความห่างระหว่างร่องก็ หนึ่งเมตรหกสิบนะครับ เหตุผลที่ผม ปล่อยห่างระหว่างร่องห่างนะครับ ก็เพื่อว่าเราจะเดินสะดวกนะครับ เวลาเก็บพริกอะไรต่างๆเวลา ใส่ปุ๋ยก็จะสะดวกขึ้นนะครับ ปีนี้ผมใช้พันธุ์ใหม่นะครับเป็นพันธุ์เพชรดำนะครับ เหตุผลที่ใช้พันธุ์เพชรดำก็ว่า ลูกใหญ่นะครับให้น้ำหนักดี ปีนี้ก็เลยลองปลูกดูนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆและก็ ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและก็ กดติดตามให้กำลังใจนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ